สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ความรู้เรื่องข้าวกับพี่ๆน้องๆทุกคนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นหัวข้อในเรื่องของความนุ่มของข้าวนะครับ ความนุ่มของข้าวเนี่ยเกิดจากอะไร สาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้ความนุ่มของข้าวต่างกันนะครับ ข้าวแต่ละอย่างทำไมถึงมีความนุ่มแตกต่างกันนะครับ ซึ่งมันจะเป็นปัจจัยให้เราได้สามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้ข้าวชนิดไหนเพื่อที่จะเหมาะสมกับเรานะ ก็เพราะว่าความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราจำเป็นต้องรู้เรื่องนี้นะครับ เพื่อที่จะเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมกับตัวเองนะครับ ข้าวนะครับ ตั้งแต่ความนุ่มไปจนถึงความร่วนแล้วก็แข็งเนี่ย เป็นการแตกต่างกันของคุณสมบัติทางเคมีนะครับ ปัจจัยนะครับที่ทำให้ข้าวแต่ละพันธุ์เนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับ ก็คือค่าของอะมิโลสนะครับ ปัจจัยเรื่องความนุ่มของข้าวก็มีหลายๆอย่างนะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมขออธิบายในเรื่องของอะมิโลสก่อนนะครับ แป้งข้าวจะประกอบด้วยสองส่วนนะครับ ก็คืออะมิโลเปกติน แล้วก็อะมิโลสนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าข้าวเหนียวเนี่ย ข้าวเหนียวจะมีลักษณะเหนียวๆใช่ไหมครับ แล้วก็มีความนุ่ม ข้าวเหนียวเนี่ยเขาจะมีแต่อะมิโลเปกตินนะครับ แต่ว่าจะมีปนอะมิโลสอยู่เล็กน้อยนะครับ ทำให้ข้าวเนี่ยมีลักษณะความเหนียวแล้วก็ความนุ่มอยู่ในนั้นนะครับ แป้งข้าวเจ้านะครับ ก็จะมีปริมาณอะมิโลสอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งความแตกต่างของปริมาณของอะมิโลสนี่แหละครับ ที่จะทำให้ข้าวมีความนุ่มความแข็งต่างกันนะครับ ข้าวเหนียวนะครับ จะมีปริมาณอะมิโลสอยู่ที่ ศูนย์ถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้ข้าวเนี่ยข้าวเหนียวมีลักษณะที่จะเป็นลักษณะเหนียวแล้วก็นุ่มนะครับ ส่วนข้าวเจ้านะครับ เราจะแบ่งเป็นข้าวอะมิโลสต่ำ ข้าวอะมิโลสปานกลาง แล้วก็ข้าวอะมิโลสสูงนะครับ ข้าวอะมิโลสต่ำจะมีค่าอะมิโลสอยู่ที่ สิบถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามีปริมาณอะมิโลสเท่านี้นะครับ ก็จะมีความอ่อนนุ่มนะครับ ส่วนข้าวอะมิโลสปานกลางนะครับ ก็จะมีค่าอะมิโลสอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือข้าวอะมิโลสสูงนะครับ ข้าวอะมิโลสสูงจะมีปริมาณอะมิโลสอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้ข้าวมีลักษณะร่วนแข็งนะครับ ซึ่งข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งร้อยห้านะครับ จะมีปริมาณอะมิโลสอยู่ที่ สิบถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นข้าวอะมิโลสต่ำ ซึ่งนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งร้อยห้า หรือว่าข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าเนี่ย มีความอ่อน มีความนุ่มนะครับ ข้าวที่มีอะมิโลสสูงนะครับ ซึ่งมีลักษณะร่วนแข็ง จะดูดน้ำได้มากในระหว่างการหุงต้มนะครับ สิ่งนี้เลยทำให้ข้าวที่มีอะมิโลสสูงนะครับ ต้องการน้ำมากกว่าปกติในการหุงต้ม แล้วก็ข้าวอะมิโลสต่ำนะครับ ซึ่งมีลักษณะอ่อนนุ่ม เขาจะต้องการน้ำในระหว่างหุงต้มน้อยนะครับ เพราะว่าถ้ามากเกินไปเนี่ยข้าวจะมีลักษณะแฉะ มีลักษณะเละนะครับ ซึ่งปริมาณน้ำเราก็ต้องให้เหมาะกับข้าวแต่ละชนิดนะครับ เพราะว่าข้าวแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ทำไมเวลาเราหุงข้าวหอมมะลิร้อยห้านะครับ จึงจำเป็นต้องลดน้ำลงนิดนึง เพราะว่าข้าวหอมมะลิร้อยห้านะครับ เป็นข้าวที่มีอะมิโลสต่ำ ซึ่งใช้น้ำในการหุงต้มน้อยนะครับ ทำให้ข้าวมีลักษณะเหนียว มีลักษณะอ่อน มีลักษณะนุ่มนะครับ ดังนั้นข้าวจึงต้องการใช้น้ำน้อยกว่าปกตินะครับ ครั้งต่อไปผมก็จะมาสอนนะครับว่าวิธีการดูว่า ข้าวที่เราซื้อมาทานเองเนี่ยเป็นข้าวอะมิโลสสูง หรือว่าเป็นข้าวอะมิโลสต่ำนะครับ มันก็จะมีวิธีการง่ายๆที่เราสามารถตรวจสอบได้เอง โดยใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมก็จะมาให้ความรู้เรื่องนี้นะครับ วันนี้ผมก็ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Rice Thailand นะครับ ที่ทำให้ผมนำข้อมูลความรู้ดีๆมาถ่ายทอดให้พี่ๆน้องๆทุกคนได้ฟังกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้พี่ๆน้องๆคงจะได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องข้าวมากยิ่งขึ้นนะครับ เข้าใจว่าทำไมบางครั้งหุงข้าวแล้วมันแฉะ ทำไมหุงข้าวแล้วไม่แฉะ ปริมาณอะมิโลสมีผลต่อข้าวอย่างไรนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ